อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮีสำบายดีพี่น้องบ่สุผู้สุคน ฮะ ได้เฮ็ดอีหยังสวัสดีท่านผู้ชม <laughs> บ่ทันได้ได้อยู่ ไปแล้วผู้ใดตาดีเนาะ เข้าไปอีกแล้วจ้ะ <laughs> เพิ่นยวนโทรมาแล้วถึงกระทึงจม เนี่ยมันมักเนาะเฮ็ดจังไดอื้อ ไปไป ตาก็ซอกแซกไปไปหาแนวหาเห็ดหาเห็ด เห็ดแดง นี่
คือพอเฮ็ดแดงก็ฟังทางถึงเนาะ
แม่น อยู่ใต้ซอกหินผู้ดีบ่มีคนเคลียร์บัดซากเคลียร์บัดเห็นกันยังวะ หือ สองสองดอกแรกแหกมัน ดอกน้อยๆอยู่ใกล้ๆกัน ผู้ใดมาเคลียร์ทิ้งไว้เนาะบัดนี้ โอ้โหเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งดอกบางงามเนาะพี่น้อง
เฮ็ดหยังเจ๊
เห็ดเพิงจ้า
ฮะ
เห็ดเพิงจ้า
เฮ็ดเพิ่นค่ะนี่เลย เจ้าเฮ็ดแท้ค่ะคนนั้นอยู่ลำบาก
<laughs> โอ้ยกล่องกระสุยุดบ่ได้ มีเสือปะจระเข้วะติ เขี่ยเห็ดสมุนเลยวะ โอ้ยนึกว่าสิบ่แม่นเห็ดเนาะหึ โอ้ เห็ดหน้าขาวดอกบากใหญ่ โอ้โห ที่โทษพี่ถัง ทาน ว่าเธอละดอกว่าเป็นหมู่ จังไปทำความสะอาดเอาอยู่บ้าน โอ้โห เห็ดนางรมหยังก็สมาดอกใหญ่แท้ เห็ดนาแลหน่อย เฮ็ดอิหยังล่ะนี่ หึโอ้ยพี่น้อง ไข่เห็ดละโงก คนละนุบาลเห็ดไตเบื่อโอ้ตายแล้ว เฮ็ดหยังนี่เห็ดหน้าขาว อื้ออยู่ในแท้น้อ อืมยังแข็งอยู่ ในบ้านเพิ่นสิไปบ้านใหม่แล้วยังใส่ได้อยู่พี่น้องแข็งอยู่ เฮ็ดหยังล่ะเนาะแบบแบบ อืม เห็ดตะไคร้ ไว้ศาลาแล้วแต่ว่าแข็งเป๊กอยู่ อีกดอกหนึ่ง มันก็น่ะใส่ได้บ่ อือหือใส่ได้อยู่พี่น้อง แข็งอยู่ โอ้ยน้องกระจมรถโอเลี้ยงคืออยู่ไกลแต่ว่าซั่น <laughs> เพิ่นฮ้อนวะ <laughs> เอ๊ะ เออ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 โอ้ยกอหญ้าทางปาก เอากล่องลงต่ำบ่ได้เดี๋ยวใบหญ้า ใบหญ้าทั่ง กล้องสิขวกขากขวกขาก เห็ดมันปู โอ้ยอยากบวมน้ำจักหน่อยล่ะพี่น้อง บ่เอาดอกบวมน้ำ เห็ดอะไร อ๋อ เห็ดไอ้ เห็ดหน้างัว โอ้ย ผู้ใดคือใจร้ายแท้ อื้อหือ เสร็จละเห็นแวบๆดอกหนึ่งทางใดล่ะโอ้นี่ เห็ดตะไคร้พี่น้อง โอ้ย เกือบแม่นมุน มีอีกบ่ล่ะ มูลเขาเจ้าเอาไปเบิดแล้วบ่ โอ้ย เขาเจ้าบ่เห็นพี่น้อง เขาเจ้าเคลียร์จนว่ามุนเบิด เอ้า จั่งไปเลือกเอาเรา เห็ดตะไคร้จ้ะ เห็ดใคร ตอนนั้น ตอนนี้มันเป็นเห็ดเรา โอ้ย หือ
ไม่ได้เราจะฝากเราบ่อน
ฮ้อนอีหลีนั่นล่ะ
ไปไหนเฮ็ดหยัง
โอ้ โอ้ เห็ดผึ้ง โอ้ คืออยู่ในแท้น้อ อืม อุ๊ย ตายแล้ว โอ้ย หาบ่ได้ได้แต่ดอกแล้วพี่น้อง ขางัดอยู่ในหินพู้น
อยากได้ได้เฮ็ดทำผ้าหน่อยวะ
แซ่บเนาะ
อืม เห็นเห็นหมู่เหรอของ
โอ้ยมันอยู่ในแท้โอ้เห็นหน้าขาวอุ้ยมุนซ้ำไตแม่หักโอ้ยเนาะโอ้หมากกระบกเกี่ยวหมากกระบกกันหมากกระบกหมากกระบกหน่วยใหญ่กว่านี้ก็เนาะพอต้นอันหนึ่งหน่วยใหญ่กว่านี้แต่ว่าเวลาขากลับบ่ได้กลับทางเก่าอืออือดอกมันขี้ร้ายเขาเจ้าก็บ่เอาแม่นผู้เขาเจ้าหามาก่อนเขาเจ้าเห็นมันอันนี้โอ้ยเอาเนี่ยโอ้ยขาขาดซ้ำพี่น้องเห็นว่าโอ้ใบตองบังตะไคร้จ้ะเออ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 อย่าดึงดอกนี้ว่าอยู่ได้กินหอมๆเนี่ยแม่นโลดได้กินหอมๆเนี่ยแม่นโลดซั่นดอกหนึ่งห้าซัวพุ่นน่ะโอ้ยสะพอได้กินหอมๆตาบ่ตาบ่ดีต้องเฮาต้องใส่จมูกซอย โอ้ย โอ้ตายเห็ดผึ่งเห็ดผึ่งเหลืองดอกน้อยๆ
อะไรก็ตายเบื่อหมดเลยเนี่ย
ป๊า ด
ได้เบื่อเบิดแล้วเนี่ย
เห็ดขี้เถ้า
มาเจ้า มา
แนวแซ่บตัวนี้แกงหวานจ่วยๆเด้ตัวนี้อือโอ้ยพูดน่ะ
มา
แม่นบ่
อ้วนอ้วนอ้วน
เห็ดกำลังขึ้น ตะเมาะตะแมะ อ๋อ เสียดายเลย เสียดายแท้ มันเกิดอยู่ใกล้น้ำพี่น้อง เลยค่อนข้างที่ ที่บ่สวยงามปานใด เกิดอยู่ข้างๆน้ำตก ดอกเน่าก็เน่า อุ้ย เบิดแล้วบ่มีหมู่อีกติ อันนี้เฮ็ดนาแหละ อิ๊ว เห็ดละโงกเหลืองสองไข่น้อยๆแต่ลิตุน หมู่ก็บ่มี
นี่ป้าเห็นอะไร
เห็ดไตเบื่อ ข้อยก็เห็นเห็ดไตเบื่อแล้วบางหันข้อยเลยไปเปิดพ้อเห็ดไข่นี่
ไหนละโงกอ่ะ
นี่ดิแน่น้อยๆนี่
อืมกระเพาะ นี่อะไรจะใครป่ะป่ะ
ไส เฮ็ดหยังล่ะน้อนั่น บ่แม่นเห็ดไตเบื่อบ่
เนี่ย
นั่นเด้ เห็ดอะไร
ทุกเดือน
หอมเห็ดเลยอันนี้
หอมเห็ดอัน เห็ดตะไคร้ไหม
ขาด
เออ
ดอกบักไง นี่ก็อร่อย
เคลียร์ก็ได้ตัวขนาดเขาย่างมากเขาก็ยังเห็นนี่ เห็ดเพิงดำ ตกใจมั้งเขาเจ้าตก น้ำเย็นเย็น ถ้าบ่ย่านเปียกตีตูนตุ้มลงลอยจักบาทนี่ฮ้อนๆนี่ โอ้เย็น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  เย็นดีพี่น้องเอ้ย สรุปเฮ็ดระบาดนี่ เกือบเต็มกระตา
หัว
เมื่อแล้วเด้อบาดนี้เมื่อแล้ว
โอ้ยหอนคักเลย
หอนคักหอนคัก มื้อนี้บ่ครึ้มบ่ฝนดินมื้อนี้ฝนบ่ห้ำมื้อนี้ ไปละจ้าขอบคุณพี่น้องเบิดสุผู้สุคนขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะจ้า อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮีปลอดโรคปลอดภัยปลอดโควิดสิบเก้า รวยเฮงปัง โอ้เย็นเย็นพี่น้องบางนึงหันได้ยินเสียงเด็กน้อยเล่นน้ำแตกแซวแซวอยู่ พุ่นน่ะ คึมๆอยู่ได้แต่ว่าหังฮ้อนเฮ็ดก็ยังสิออกอีกแต่พืชแต่พื้ออยู่ดอกแต่ว่าเมื่อยแล้วไปละจ้า